สายรัดหัวเข็มขัดค่ะ วันนี้จะรีวิวให้ดูนะคะว่าสายรัดหัวเข็มขัดเนี่ยมันใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับที่เราจะมาใช้งานแทนเชือกไว้รัดของท้ายรถกระบะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรัดสิ่งของทั่วไปนะคะ เป็นพวกงานช่างที่จะต้องขนย้ายพวกบันไดหรืออะไรพวกนี้ก็รัดได้นะคะหรือก็สิ่งของทั่วไปอื่นๆ รัดงานเฟอร์นิเจอร์ รัดพวกตู้เสื้อผ้า รัดมอเตอร์ไซค์นะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านจะขนย้ายหรือพวกลังพลาสติกนะคะ วันนี้จะสาธิตให้ดูว่าเขาใช้งานกันง่ายยังไง เดี๋ยวเบื้องต้นบอกก่อนนะคะ ตัวสายรัดตัวนี้มันจะทำมาจากโพลีเอสเตอร์ เป็นโพลีเอสเตอร์เกรดอุตสาหกรรมที่มีคุณสมบัติพิเศษน้ำหนักเบา แล้วก็รับแรงดึงได้สูงนะคะ ความหนาก็จะหนาไม่มากนะคะ เนื่องจากว่าเวลาเราล็อกแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าสายที่เขาหนาไปนะคะ มันจะทำให้ กดล็อกแล้วไม่อยู่ เพราะฉะนั้นให้คำนึงเรื่องแรงดึงได้เป็นสำคัญนะคะ อันนี้รับน้ำหนักได้ที่ 1,000 กิโลนะคะ หรือ 1 ตันนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 1 นิ้วหรือ 25 มิลนะคะ ความยาวอยู่ที่ 3 เมตรค่ะ เส้นนี้ความยาว 3 เมตรนี่เหมาะอย่างยิ่งที่เราจะติดรถไว้ เพราะว่ามันผูกรัดได้หลายอย่างนะคะ ส่วนหัวเป็นโลหะนะคะ หัวเป็นโลหะ เป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์นะคะ เวลาใช้งานก็ง่ายมากๆเลยค่ะ กดลงไปนะคะ กดตรงนี้เห็นไหมคะ พอกดแล้วเขาก็จะอ้าออก แล้วเราก็สอดปลายสายเข้ามา พอได้ตึงมือแล้วเราก็จะปล่อยนะคะเอาละค่ะ ดิฉันจะสาธิตให้ดูนะคะว่าเขาใช้งานง่ายขนาดไหน ขออนุญาตอ้อม อ้อมยาวๆ ใช้พื้นที่นิดนึงนะคะ เวลาท่านรัดสายนะคะ ก็ หลังจากที่อ้อมนะคะ ไม่ว่าเราจะเอาหัว ตัวล็อกตัวนี้นะคะ เราขออนุญาตเรียกเป็นหัวเข็มขัดแล้วกันนะคะ เพราะว่าใช้งานเหมือนหัวเข็มขัด เราจะเอาไว้ด้านข้างด้านบนหรือด้านไหนก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะทำงานถนัดในช่วงไหนนะคะ แล้วก็ส่วนปลายสายเนี่ยค่ะ เราจะตัดเฉียงๆนะคะ เพื่อให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น เวลาใช้งานก็เนี่ยค่ะ กดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็สอดสายเข้าไปเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ คือมือซ้ายไม่ค่อยมีแรงไม่ถนัด แล้วแต่ท่านจะซ่อนปลายลักษณะแบบไหนจะสอดลงหรือสอดขึ้นก็ได้ แต่ว่าถ้าให้ทำงานให้ดึงได้ง่ายขึ้นควรจะสอดขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ สอดเขาขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สอดขึ้นมาแล้วก็ อ้อมชิ้นงานดึงให้ตึงเลยค่ะ ดึงตามแรงเราเนี่ยนะคะ ดึงให้ตึงได้เลยนะคะ พอมันตึงมือแล้วเราก็ค่อยปลดล็อกนะคะ ดึงได้เลย ตัวนี้รับแรงได้ที่ 1,000 กิโลนะคะกลุ่มลูกค้าที่ซื้อไปใช้ก็จะเป็นพวกรถ ขายพวกรถบิ๊กไบค์นะคะหรือว่าเป็นพวก รัดสิ่งของจีปาถะทั่วไปท้ายรถนะคะใช้งานแบบนี้ละค่ะง่ายมากๆเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะโปรโมชั่นขายคู่ละอันนี้เรียก1เส้นนะคะคู่ละก็คือ2ชุดแบบนี้เลยนะคะเวลารัดสิ่งของมันควรจะรัด2จุดนะคะเพื่อให้เกิดความสมดุลในขณะที่ใช้งานนะคะคู่ละ290 บาทความยาว3เมตรรับน้ำหนักได้ที่ 1,000 กิโลนะคะหรือ1ตันส่งเคอรี่ค่ะส่งฟรีนะคะบริการเก็บเงินปลายทางนะคะท่านชำระเพียง290 บาทสินค้าส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะชำระเงินปลายทางได้เลยนะคะก็มีสีให้เลือกเยอะด้วยนะคะอันนี้ก็ที่ลูกค้าให้การสนับสนุนเข้ามาเนื่องจากว่าสายรัดตัวนี้ดิฉันมองว่าถ้าท่านจะผูกจะรัดจะขนจะย้ายจะมัดอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ควรจะมีไว้ใช้งานนะคะเพราะว่า1เขาใช้งานง่าย2มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน3รัดได้แน่นสะดวกปลอดภัยแน่นอน 100% สีก็มีให้เลือกเยอะนะคะสีก็ระบุได้ทั้งหมดจะมีทั้งหมด6สีค่ะเป็นสีขาวสีเหลืองสีน้ำเงินสีส้มสีแดงสีดำนะคะทั้งหมดมี6สีท่านสามารถเลือกสีได้เลยนะคะส่วนท่านใดที่จะสอบถามจะสั่งซื้อนะคะก็พิมพ์ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรนะคะชื่อที่อยู่เบอร์โทรจัดส่งนะคะก่อนส่งเจ้าที่เคอรี่จะโทรเข้าไปหาท่านก่อนว่าท่านสะดวกรับสินค้าไหมนะคะสินค้าส่งเคอรี่ก็ภายใน2วันได้รับแน่นอนนะคะก็สินค้าเราส่งทุกวันโปรตัวนี้ก็จัดกันยาวๆไปเลยเพราะว่าอยากให้ สินค้าตัวนี้ ในเรื่องของความปลอดภัยเข้าถึงกับทุกท่านทุกคนเวลาใช้งานจะได้ปลอดภัยทั้งตัวสินค้าแล้วก็สำหรับเพื่อนร่วมทางที่เขาจะขับรถตามกันมาสิ่งของไม่ปลิวไม่หล่นกระจายนะคะช่วยได้ค่ะใช้งานง่ายนะคะวันนี้รีวิวเท่านี้แล้วเดี๋ยวจะรีวิวตัวอื่นให้ดูกันเรื่อยๆเลยนะคะเพราะว่าตั้งใจไว้แล้วว่าปีนี้จะทำคลิปให้เยอะที่สุดแล้วตอนต่อไปครั้งต่อไปจะทำคลิปเรื่องการใช้สายรัดที่เวลาใส่แล้วอ่ะ ดึงไม่ออกมันตึงเพราะว่าท่านใช้กันผิดวิธีและเดี๋ยวติดตามชมกันนะคะดิฉันจะมารีวิวให้ดูครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสายรัดหัวเข็มขัดค่ะวันนี้จะรีวิวให้ดูนะคะว่าสายรัดหัวเข็มขัดเนี่ยมันใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะใช้งานง่ายเหมาะสำหรับที่เราจะมาใช้งานแทนเชือกไว้รัดของท้ายรถกระบะนะคะไม่ว่าจะเป็นรัดสิ่งของทั่วไปนะคะเป็นพวกงานช่างที่จะต้องขนย้ายพวกบันไดหรืออะไรพวกนี้ก็รัดได้นะคะหรือก็สิ่งของทั่วไปอื่นๆรัดงานเฟอร์นิเจอร์รัดพวกตู้เสื้อผ้ารัดมอเตอร์ไซค์นะคะอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านจะขนย้ายหรือพวกลังพลาสติกนะคะวันนี้จะสาธิตให้ดูว่า เขาใช้งานกันง่ายยังไงเดี๋ยวเบื้องต้นบอกก่อนนะคะตัวสายรัดตัวนี้มันจะทำมาจากโพลีเอสเตอร์เป็นโพลีเอสเตอร์เกรดอุตสาหกรรมที่มีคุณสมบัติพิเศษน้ำหนักเบาแล้วก็รับแรงดึงได้สูงนะคะความหนาก็จะหนาไม่มากนะคะเนื่องจากว่าเวลาเราล็อกแล้วเนี่ยค่ะถ้าสายที่เขาหนาไปนะคะมันจะทำให้ กดล็อกแล้วไม่อยู่เพราะฉะนั้นให้คำนึงเรื่องแรงดึงได้เป็นสำคัญนะคะอันนี้รับน้ำหนักได้ที่ 1,000 กิโลนะคะหรือ 1 ตันนะคะหน้ากว้างอยู่ที่ 1 นิ้วหรือ 25 มิลนะคะความยาวอยู่ที่ 3 เมตรค่ะเส้นนี้ความยาว 3 เมตรนี่เหมาะอย่างยิ่งที่เราจะติดรถไว้เพราะว่ามันผูกรัดได้หลายอย่างนะคะส่วนหัวเป็นโลหะนะคะหัวเป็นโลหะเป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์นะคะเวลาใช้งานก็ง่ายมากๆเลยค่ะกดลงไปนะคะกดตรงนี้เห็นไหมคะพอกดแล้วเขาก็จะอ้าออกแล้วเราก็สอดปลายสายเข้ามาพอได้ตึงมือแล้วเราก็จะปล่อยนะคะเอาละค่ะดิฉันจะสาธิตให้ดูนะคะว่าเขาใช้งานง่ายขนาดไหนขออนุญาตอ้อม ยาวๆใช้พื้นที่นิดนึงนะคะเวลาท่านรัดสายนะคะก็ หลังจากที่อ้อมนะคะไม่ว่าเราจะเอาหัว ตัวล็อกตัวนี้นะคะเราขออนุญาตเรียกเป็นหัวเข็มขัดแล้วกันนะคะเพราะว่าใช้งานเหมือนหัวเข็มขัดเราจะเอาไว้ด้านข้างด้านบนหรือด้านไหนก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะทำงานถนัดในช่วงไหนนะคะแล้วก็ส่วนปลายสายเนี่ยค่ะเราจะตัดเฉียงๆนะคะเพื่อให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นเวลาใช้งานก็เนี่ยค่ะกดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็สอดสายเข้าไปเลยค่ะขออนุญาตนะคะคือมือซ้ายไม่ค่อยมีแรงไม่ถนัด แล้วแต่ท่านจะซ่อนปลายลักษณะแบบไหนจะสอดลงหรือสอดขึ้นก็ได้แต่ว่าถ้าให้ทำงานให้ดึงได้ง่ายขึ้นควรจะสอดขึ้นมานะคะเนี่ยค่ะ สอดเขาขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะสอดขึ้นมาแล้วก็ อ้อมชิ้นงานดึงให้ตึงเลยค่ะดึงตามแรงเราเนี่ยนะคะ ดึงให้ตึงได้เลยนะคะพอมันตึงมือแล้วเราก็ค่อยปลดล็อกนะคะ ดึงได้เลย ตัวนี้รับแรงได้ที่ 1,000 กิโลนะคะกลุ่มลูกค้าที่ซื้อไปใช้ก็จะเป็นพวกรถ ขายพวกรถบิ๊กไบค์นะคะหรือว่าเป็นพวก รัดสิ่งของจีปาถะทั่วไปท้ายรถนะคะใช้งานแบบนี้ละค่ะง่ายมากๆเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะโปรโมชั่นขายคู่ละอันนี้เรียก1เส้นนะคะคู่ละก็คือ2ชุดแบบนี้เลยนะคะเวลารัดสิ่งของมันควรจะรัด2จุดนะคะเพื่อให้เกิดความสมดุลในขณะที่ใช้งานนะคะคู่ละ290 บาทความยาว3 เมตรรับน้ำหนักได้ที่ 1,000 กิโลนะคะหรือ 1 ตันส่ง เคอรี่ค่ะส่งฟรีนะคะบริการเก็บเงินปลายทางนะคะท่านชำระเพียง290 บาทสินค้าส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะชำระเงินปลายทางได้เลยนะคะก็มีสีให้เลือกเยอะด้วยนะคะอันนี้ก็ที่ลูกค้าให้การสนับสนุนเข้ามาเนื่องจากว่าสายรัดตัวนี้ดิฉันมองว่าถ้าท่านจะผูกจะรัดจะขนจะย้ายจะมัดอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ควรจะมีไว้ใช้งานนะคะเพราะว่า 1 เขาใช้งานง่าย 2 มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน 3 รัดได้แน่นสะดวกปลอดภัยแน่นอน 100% สีก็มีให้เลือกเยอะนะคะสีก็ระบุได้ทั้งหมดจะมีทั้งหมด 6 สีค่ะเป็นสีขาวสีเหลืองสีน้ำเงินสีส้มสีแดงสีดำนะคะทั้งหมดมี 6 สีท่านสามารถเลือกสีได้เลยนะคะส่วนท่านใดที่จะสอบถามจะสั่งซื้อนะคะก็พิมพ์ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรนะคะชื่อที่อยู่เบอร์โทรจัดส่งนะคะก่อนส่งเจ้าที่เคอรี่จะโทรเข้าไปหาท่านก่อนว่าท่านสะดวกรับสินค้าไหมนะคะสินค้าส่งเคอรี่ก็ภายใน2วันได้รับแน่นอนนะคะก็สินค้าเราส่งทุกวันโปรตัวนี้ก็จัดกันยาวๆไปเลยเพราะว่าอยากให้ สินค้าตัวนี้ ในเรื่องของความปลอดภัยเข้าถึงกับทุกท่านทุกคนเวลาใช้งานจะได้ปลอดภัยทั้งตัวสินค้าแล้วก็สำหรับเพื่อนร่วมทางที่เขาจะขับรถตามกันมาสิ่งของไม่ปลิวไม่หล่นกระจายนะคะช่วยได้ค่ะใช้งานง่ายนะคะวันนี้รีวิวเท่านี้แล้วเดี๋ยวจะรีวิวตัวอื่นให้ดูกันเรื่อยๆเลยนะคะเพราะว่าตั้งใจไว้แล้วว่าปีนี้จะทำคลิปให้เยอะที่สุดแล้วตอนต่อไปครั้งต่อไปจะทำคลิปเรื่องการใช้สายรัดที่เวลาใส่แล้วอ่ะ ดึงไม่ออกมันตึงเพราะว่าท่านใช้กันผิดวิธีและเดี๋ยวติดตามชมกันนะคะดิฉันจะมารีวิวให้ดูครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสายรัดหัวเข็มขัดค่ะวันนี้จะรีวิวให้ดูนะคะว่าสายรัดหัวเข็มขัดเนี่ยมันใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะใช้งานง่ายเหมาะสำหรับที่เราจะมาใช้งานแทนเชือกไว้รัดของท้ายรถกระบะนะคะไม่ว่าจะเป็นรัดสิ่งของทั่วไปนะคะเป็นพวกงานช่างที่จะต้องขนย้ายพวกบันไดหรืออะไรพวกนี้ก็รัดได้นะคะหรือก็สิ่งของทั่วไปอื่นๆรัดงานเฟอร์นิเจอร์รัดพวกตู้เสื้อผ้ารัดมอเตอร์ไซค์นะคะอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านจะขนย้ายหรือพวกลังพลาสติกนะคะวันนี้จะสาธิตให้ดูว่าเขาใช้งานกันง่ายยังไงเดี๋ยวเบื้องต้นบอกก่อนนะคะตัวสายรัดตัวนี้มันจะทำมาจากโพลีเอสเตอร์เป็นโพลีเอสเตอร์เกรดอุตสาหกรรมที่มีคุณสมบัติพิเศษน้ำหนักเบาแล้วก็รับแรงดึงได้สูงนะคะความหนาก็จะหนาไม่มากนะคะเนื่องจากว่าเวลาเราล็อกแล้วเนี่ยค่ะถ้าสายที่เขาหนาไปนะคะมันจะทำให้ กดล็อกแล้วไม่อยู่เพราะฉะนั้นให้คำนึงเรื่องแรงดึงได้เป็นสำคัญนะคะอันนี้รับน้ำหนักได้ที่ 1,000 กิโลนะคะหรือ 1 ตันนะคะหน้ากว้างอยู่ที่ 1 นิ้วหรือ 25 มิลนะคะความยาวอยู่ที่ 3 เมตรค่ะเส้นนี้ความยาว 3 เมตรนี่เหมาะอย่างยิ่งที่เราจะติดรถไว้เพราะว่ามันผูกรัดได้หลายอย่างนะคะส่วนหัวเป็นโลหะนะคะ หัวเป็นโลหะเป็นเหล็กชุบกันวันไนท์นะคะเวลาใช้งานก็ง่ายมากๆเลยค่ะกดลงไปนะคะกดตรงนี้เห็นไหมคะพอกดแล้วเขาก็จะอ้าออกแล้วเราก็สอดปลายสายเข้ามาพอได้ตึงมือแล้วเราก็จะปล่อยนะคะเอาละค่ะดิฉันจะสาธิตให้ดูนะคะว่าเขาใช้งานง่ายขนาดไหนขออนุญาตอ้อม ยาวๆใช้พื้นที่นิดนึงนะคะเวลาท่านรัดสายนะคะก็ หลังจากที่อ้อมนะคะไม่ว่าเราจะเอาหัว ตัวล็อกตัวนี้นะคะเราขออนุญาตเรียกเป็นหัวเข็มขัดแล้วกันนะคะเพราะว่าใช้งานเหมือนหัวเข็มขัดเราจะเอาไว้ด้านข้างด้านบนหรือด้านไหนก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะทำงานถนัดในช่วงไหนนะคะแล้วก็ส่วนปลายสายเนี่ยค่ะเราจะตัดเฉียงๆนะคะเพื่อให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นเวลาใช้งานก็เนี่ยค่ะกดตรงนี้เลยนะคะ นะแล้วก็สอดสายเข้าไปเลยค่ะขออนุญาตนะคะคือมือซ้ายไม่ค่อยมีแรงไม่ถนัด แล้วแต่ท่านจะซ่อนปลายลักษณะแบบไหนจะสอดลงหรือสอดขึ้นก็ได้แต่ว่าถ้าให้ทำงานให้ดึงได้ง่ายขึ้นควรจะสอดขึ้นมานะคะเนี่ยค่ะ สอดเขาขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะสอดขึ้นมาแล้วก็ อ้อมชิ้นงานดึงให้ตึงเลยค่ะดึงตามแรงเราเนี่ยนะคะ ดึงให้ตึงได้เลยนะคะพอมันตึงมือแล้วเราก็ค่อยปลดล็อกนะคะ ดึงได้เลย ตัวนี้รับแรงได้ที่ 1,000 กิโลนะคะกลุ่มลูกค้าที่ซื้อไปใช้ก็จะเป็นพวกรถ ขายพวกรถบิ๊กไบค์นะคะหรือว่าเป็นพวก รัดสิ่งของจีปาถะทั่วไปท้ายรถนะคะใช้งานแบบนี้ละค่ะง่ายมากๆเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะโปรโมชั่นขายคู่ละอันนี้เรียก1เส้นนะคะคู่ละก็คือ2ชุดแบบนี้เลยนะคะเวลารัดสิ่งของมันควรจะรัด2จุดนะคะเพื่อให้เกิดความสมดุลในขณะที่ใช้งานนะคะคู่ละ290 บาทความยาว3เมตรรับน้ำหนักได้ที่ 1,000 กิโลนะคะหรือ1ตันส่งเคอรี่ค่ะส่งฟรีนะคะบริการเก็บเงินปลายทางนะคะท่านชำระเพียง290 บาทสินค้าส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะชำระเงินปลายทางได้เลยนะคะก็มีสีให้เลือกเยอะด้วยนะคะอันนี้ก็ที่ลูกค้าให้การสนับสนุนเข้ามาเนื่องจากว่าสายรัดตัวนี้ดิฉันมองว่าถ้าท่านจะผูกจะรัดจะขนจะย้ายจะมัดอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ควรจะมีไว้ใช้งานนะคะเพราะว่า1เขาใช้งานง่าย2มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน3รัดได้แน่นสะดวกปลอดภัยแน่นอน 100% สีก็มีให้เลือกเยอะนะคะสีก็ระบุได้ทั้งหมดจะมีทั้งหมด6สีค่ะเป็นสีขาวสีเหลืองสีน้ำเงินสีส้มสีแดงสีดำนะคะทั้งหมดมี6สีท่านสามารถเลือกสีได้เลยนะคะส่วนท่านใดที่จะสอบถามจะสั่งซื้อนะคะก็พิมพ์ พิมพ์ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรนะคะ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรจัดส่งนะคะ ก่อนส่งเจ้าที่เคอรี่จะโทรเข้าไปหาท่านก่อน ว่าท่านสะดวกรับสินค้าไหมนะคะ สินค้าส่งเคอรี่ก็ภายใน 2 วันได้รับแน่นอนนะคะ ก็สินค้าเราส่งทุกวันโปรตัวนี้ก็จัดกันยาวๆไปเลย เพราะว่าอยากให้ สินค้าตัวนี้ ในเรื่องของความปลอดภัยเข้าถึงกับทุกท่านทุกคนเวลาใช้งานจะได้ปลอดภัยทั้งตัวสินค้าแล้วก็สำหรับเพื่อนร่วมทางที่เขาจะขับรถตามกันมาสิ่งของไม่ปลิวไม่หล่นกระจายนะคะ ช่วยได้ค่ะใช้งานง่ายนะคะ วันนี้รีวิวเท่านี้แล้วเดี๋ยวจะรีวิวตัวอื่นให้ดูกันเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าตั้งใจไว้แล้วว่าปีนี้จะทำคลิปให้เยอะที่สุด แล้วตอนต่อไปครั้งต่อไปจะทำคลิปเรื่องการใช้สายรัดที่เวลาใส่แล้วอ่ะ ดึงไม่ออกมันตึง เพราะว่าท่านใช้กันผิดวิธีและเดี๋ยวติดตามชมกันนะคะ ดิฉันจะมารีวิวให้ดูครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ